สวัสดีจ้าพ่อพ่อกับแม่ยายนี่เยอรมันจ้าพี่น้องพี่น้องจ้ามื้อนี้แม่ยายนี่กับผ้ากินผ้ากินเนาะพี่น้องนะหิวข้าวก็มาจากหมอให้งานคือเก่าเด้อจ้าหิวข้าวหิวน้ำเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิเป็นเมนูเอ่อผักผักผักเนาะพี่น้องเนาะ ผักนี่บ่แม่นผักธรรมดาเด้อพี่น้องผักนี่คือซุปหน่อไม้เด้อพี่น้องเนาะแม่ยายนี่อันนั้นซุปหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็มีผักกาดแล้วก็มีสลัดเนาะพี่น้องเนาะสลัดไว้กินแก้มเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาแบบเพียวๆเด้อจ้ะวันนี้กินซุปหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะกับข้าวเหนียวแม่ใหญ่นี่กล่องข้าวเหนียวแม่ใหญ่นี่จ้าอืมก่อนสิกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อจ้า พี่น้องจังใดก็เป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่นี่ได้เด้อจ้าพี่น้องมามามากินข้าวนำกันวันนี้กินข้าวเหนียวกับซุปหน่อไม้ อืมบ่ได้กินโดนแล้วเด้อจ้าซุปหน่อไม้เนาะเนาะ ย่างแซ่บแล้วพี่น้อง อือ มีบักแตงเนาะพี่น้อง วิธีทำ อยู่ในคลิปสั้นเด้อพี่น้องเด้อ อืม มามามา โอ้แซ่บแฮง ชุบน้ำใหม่ใส่อัน ข้าวคั่วหอมเฮียนๆพี่น้องเอ้ย อืม เจ้าว่า มีบักแตงกินกับ หาแนวอยู่แนวกินมาชูพี่น้องกินแซ่บๆแล้วพี่น้องเนาะ ข้าวเหนียวแม่นี่ปั่นใหญ่ๆคือเก่า กลับมาก็ไม่อย่างแล่นใส่ข้าว หิวแล้วจ้ะ อือหือ อืมซุปหน่อไม้แซ่บ อืม ใส่หอมสะระแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ก็จะออกเป็นผักๆเนาะพี่น้องมื้อนี้ ผักก็คือผักบ่ธรรมดา ผักที่มันเป็นกอเนาะพี่น้อง คนอีสานชอบเนาะพี่น้องเนาะ อืม คำใหญ่ๆ หน่อไม้ก็ได้มาจากร้านเอเชียเราเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเด้อ กินเพื่อพี่น้องคำใหญ่ๆ อือหือ กรอบ อืม หอมข้าวคั่ว อีหลี อืม อืม แม่แม่เนี่ย อ้อหน่อไม้ ใส่อั่นใบยะนางใบยางดีเนาะพี่น้องเนาะ จังเอามาซุปเด้อจ้ะ อืม อืมข้าวเหนียว ปั้นใหญ่ๆเหมือนเดิม อืม ของเขา โชว์ของข้าวด้วย อืม ผักกะหล่ำ กะหล่ำแม่นี่ซื้อหัวหัวบักใหญ่เลยจ้ะ ซื้ออยู่ร้านแขกเนาะพี่น้องเนาะ ร้านแขกกะหล่ำก็จะหัวใหญ่ อืม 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 นัวปลาร้า ทั้งเอาะไปนำพี่น้องเอ้ย อืม หน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ มันสิมี แบบเปรี้ยวกับไม่เปรี้ยวเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ ไม่เปรี้ยวจ้ะ ที่แม่ยายนี่เอามาฝานเป็นเปิ้นเป็นเปิ้นเนาะพี่น้องเนาะ ชุบอ้วนแกงจ้ะ ฝานเปิ้นใหญ่ๆแล้วก็แกงเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะเป็นแกงเปิดอืม คันหิวมาก มันเริ่มหูเริ่มตา อืม ว่าบ่มึนหูมึนตาเอ้าบ่มึนก็บ่เห็นหุ่งหยังเนาะพี่น้อง อืม อืมหน่อไม้ อัน คันพี่น้องบ่รู้ว่า แบบบ่เปรี้ยวเป็นถุงแบบใดถามแม่ยายนี่มาได้เด้อจ้า เดี๋ยวแม่ยายนี่สิ เอามาโชว์ให้เบิ่งเด้อจ้าว่าถุงมันเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเราก็บ่ได้โฆษณานั่นให้เพิ่นเนาะ เรา แม่ยายนี่อยากเผื่อแผ่เด้อจ้า ว่าจะค่ะ คนยุโรปนะพี่น้องเนาะคนยุโรปว่าแม่นี่บ่ได้ ได้หน่อไม้ บ่สมมาแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ แม่นี่ก็สิเผื่อแผ่ให้พี่น้องเด้อจ้า ถ้าเกิดมันเปรี้ยว เอามาแกงเอามาซุป มันก็เปรี้ยวแล้วพี่น้อง อืม มันบ่เซาเปรี้ยวเลยจ้ะ แต่ว่าอันนี้ ราคาก็โอเค อืม อืม กลับมาจากหม้องเฮ็ดงานอืม แล่นใส่ข้าวเมื่อวานนี่แล่นใส่อั่น ตำบักหุ่งกับขนมเส้น ไปเบิ่งเด้อจ้า อี พี ร้อยยี่สิบ แล่นใส่อั่น ตำบักหุ่งเลยพี่น้องเอ้ย กินอย่างเมามันเลยจ้ะ อืม อร่อยเวอร์อร่อยเวอร์ อืม ได้แล้วกินแซ่บๆบ่อยากฮอดอิ่ม อยากกินไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย อื้อหือ ให้บักแตงหวานๆจ้ะเนาะ กินกับพี่น้องเลย วันนี้กินข้าวเสร็จ จะไปหาหมอแล้วจ้า อืม หาหมอก็ไปซื้อกับข้าวด้วยเนาะพี่น้องเนาะ อืมข้าวเหนียวก็จะเบิดกล่องอ่ะ คือเก่าแซ่บหลาย นอนผู้เดียวเบิดกล่องพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ เน้นๆ สองไม้สองมือเอาเอาเอา อืม ไม่อยากพูดถึง พี่น้องได้อย่างกิน นั่นพี่น้อง คอมเมนต์มาคุยกับแม่ยายนี่ได้เด้อจ้าได้อย่างกินเนาะพี่น้องเนาะ อืม บ่ซั้นก็มากินนำแม่ยายนี่เด้อ อืม อืม ข้อยก็ มีความรู้สึกว่าข้อยอิ่มแล้วพี่น้อง อืม โคกหนึ่งเด้อจ้ะเกียมันกินเบิดผู้เดียว จ้ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แม่ยายนี่เยอรมันได้เด้อจ้าแม่ยายนี่ก็ อันสิลาพี่น้องไปแล้วล่ะ จังใดก็ได้ เนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าว่าแม่ยายนี่สิมีหยังสู่กินเนาะพี่น้องเนาะ อืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้ออันให้แม่ยายนี่มีกำลังใจอันเฮ็ดคลิปต่อไปได้เด้อจ้าจังใดก็ได้แค่นี้ล่ะจ้าสวัสดีจ้าขอให้อยู่ดีมีแฮงโชคดีมีชัยจ้าพี่น้อง ชู